ค่ะ อัปเดตกันเรื่องของการคละไซส์ บ่อทดลองนะนิดเริ่มดูได้บ้างแล้วนะเพื่อน พอเขาเริ่มทยอยติดปีก ประมาณสัก 3-4 วันเนี่ย เราจะเริ่มเห็นเปอร์เซ็นต์ของตัวที่คละไซส์น้อยลงเรื่อยๆนะคะ ก่อนหน้านั้น มันจะคละไซส์กันแบบว่าจนไม่อยากมองเลยนะเพื่อน นะแต่พอเขาโตมาแล้วก็เริ่มติดปีกคือยิ่งติดปีกเปอร์เซ็นต์สูงคละไซส์ก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทีนี้ แนวทางเราทำประมาณไหนก็เหมือนที่แจ้งนะในที่ทำคลิปสรุปให้การที่ เราลองไข่ อย่าลองนาน อย่าลองข้ามวันเต็มที่ไม่เกิน24ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ให้กับ การฟักเนี่ยค่ะให้เวลาการฟักแค่1วัน นะหรือไม่ถึง1วันก็ได้ให้เราดูตัวถ้าตัวพอดีแล้วให้ยกรังไข่ค่ะ ไปไว้ให้อีกบ่อหนึ่งเอาไปเลี้ยงบ่อรวม บ่อเนี้ยเราจะรวมรังไข่ทุกบ่อที่เราลงในรุ่นนั้นน่ะเลี้ยงในบ่อเดียว นะบ่อเนี้ย อนาคตคละไซส์แน่นอน ส่วนบ่อที่ เรารังไข่ไว้แค่วันเดียว เราก็เลี้ยงตามขั้นตอน นะซึ่งแรกๆช่วงแรกตอนเล็กอ่ะยังไม่เห็นชัดว่าคละไซส์สักประมาณกักเล็กมากักใหญ่ จะเห็นคละไซส์ที่แบบน่าเกลียดมากต้องใช้คำว่าน่าเกลียดมากเนื่องจากมันจะเห็นแบบ ไซส์กระโดดกันเยอะอะค่ะ นะแต่พอเขาเริ่มติดปีกทยอยติดปีกเนี่ยเหมือนในภาพเนี่ยทยอยติดปีกแล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงร้องแล้ว ระยะเวลาประมาณ 8-9 วันเนี่ย โตทันกันแน่นอนค่ะ ตัวที่อยู่ในระยะกักเนี่ย กักเล็กเอ่ยแต่ถามว่ามัน 100% ไหม นะตามที่ภาพที่เห็นเนี่ยค่ะมันก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยบ้าง ไม่ 100% แต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก นะคะซึ่งสามารถที่จะ ถ้าคัดทิ้งก็คัดง่ายเนื่องจากเขาน้อยปริมาณเขาน้อยนะคะ แล้วก็หากไม่คัดทิ้งถ้ารวมกันไป ใช้ได้เหมือนกัน นี่คือสำหรับตลาดของเราเองนะแต่ถ้าตลาดที่เราตลาดส่งนะคะ ยิ่งพ่อแม่ฟาร์มท่านไหนเคี่ยวๆฟิกๆเนี่ยนะเอาคุณภาพเน้นๆนะเพื่อนๆก็ต้องมานั่งคัดให้เขาแบบสวยๆอีกอะนะแต่ว่าแนวทางเนี้ยที่ทดลองให้ ถือว่าเปอร์เซ็นต์คละไซส์เนี่ยน้อยมากแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการแก้คละไซส์อะเปอร์เซ็นต์สูงค่ะเพื่อนๆให้ทำแนวทางนี้ไป ส่วนในรอบหน้า นะรุ่นถัดไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะ อัปเดตให้กับเพื่อนๆได้เห็น การคละไซส์เนี่ยว่ามันช่วยแล้วก็ลดได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ ถือว่าการทดลองครั้งนี้บ่อนี้ถือว่าผ่าน ผลเป็นที่น่าพอใจก็เดี๋ยวติดปีกเกือบ 100% หรือ 100% เดี๋ยวนิดอัปเดตให้ดูความเปลี่ยนแปลงอีกทีนะคะ